ตรงประเด็น เปิดสัปดาห์ด้วยมุมมองการลงทุนและภาพรวมเศรษฐกิจ กับ ทวีศักดิ์ เผ่าพัลลภ
ครับตรงประเด็นวันนี้นะครับผมมีสี่หัวข้อนะครับที่อยากจะมาคุยกันนะครับอันแรกก็เดี๋ยวดูตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอันที่สองเนี่ยเราอยากจะ ซูมเข้าขึ้นไปในภาพใหญ่นิดนึงนะครับว่า asset allocation นะครับการจัดสรรการลงทุนเนี่ยมันยังใช้การได้หรือเปล่านะครับในภาวะที่ดอกเบี้ยอาจจะค้างสูงยาวนานนะครับ อันที่สามไปดู real estate ในสหรัฐนะครับที่เรามีคำแนะนำ overweight อยู่นะครับผลประกอบการเป็นอย่างไรแล้วก็สุดท้าย หุ้นทั่วโลกนะครับที่เรากำลังจะจับจังหวะที่จะเข้าไปเพิ่มน้ำหนักนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตกันว่าถึงเวลาแล้วหรือยังนะครับ ไปดูสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับก็ bond yield เนี่ยเริ่มทรงตัวได้นะครับปรับลดลงมาสักประมาณสิบ basis point ในแง่ของ ten year สหรัฐนะครับจาก สี่จุดเก้า มา สี่จุดแปด นะครับก็ทำให้ พวก fixed income asset class นะครับตราสารหนี้ทั่วโลกก็บวกขึ้นไปได้ประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับแต่ว่าหุ้นยังปรับลงต่อนะครับถึงแม้ bond yield จะเริ่มทรงตัวนะครับเพราะ ก็ยังมีประเด็นเรื่องของสงครามนะครับที่ทำให้ตลาดกังวลอยู่นะครับและอีกอันนึงเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยตัวที่ลงแรงๆนะครับจะเป็นสหรัฐประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องยอมรับว่าสหรัฐเนี่ยตั้งแต่ต้นปีขึ้นมาเยอะนะครับแล้วเราก็เห็นการประกาศผลประกอบการนะครับจริงๆในภาพรวมเนี่ยออกมาดีกว่าคาดเป็นส่วนใหญ่ นะครับแต่ว่าพอตัวที่มิสไปนะครับผิดพลาดแค่ไม่เยอะนะครับถูกลงโทษค่อนข้างแรงเลยนะครับก็อาจจะเป็นเรื่องของการ take profit เข้ามาด้วยนะครับ ทีนี้ตัวเลขที่สำคัญนะครับในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือตัวเลข จี ดี พี ของสหรัฐนะครับออกมาแข็งแรงมากนะครับในไตรมาสสาม สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในอัตราต่อปี นะครับแต่ว่าโดยสรุปเนี่ยเราคิดว่าอันนี้อาจจะไม่ได้โตแข็งแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับน่าจะอ่อนตัวลงมาในไตรมาสถัดไป นะครับถ้าไปดูในไตรมาสสามเนี่ยตัวที่ช่วยหนุนเป็นพิเศษนะครับก็ อาจจะเป็นสินค้าคงคลังนะครับที่ ช่วยหนุนนะครับแต่ว่าสินค้าคงคลังเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหวี่ยงนะครับอาจจะไม่ได้ดีต่อเนื่องในไตรมาสถัดไป นะครับประเด็นหนุนภาคในส่วนของผู้บริโภคนะครับยังเหมือนเดิมนะครับก็ ตลาดแรงงานที่แข็งแรงนะครับ การจับจ่ายใช้สอยใช้สอยนะครับในช่วงวันหยุดระหว่างไตรมาสสามก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับ เราก็ balance sheet นะครับงบดุลของผู้บริโภคนะครับในภาวะที่ราคาบ้านเนี่ยมันปรับ ขึ้นมาเยอะนะครับก็มีความมั่นใจในการจับจ่ายใช้สอยนะครับแต่ว่าอันนี้ต้องบอกว่ามันเป็นในเชิงจิตวิทยานะครับเพราะว่า ราคาบ้านเองเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็น income นะครับมันเป็นเรื่องของกำไรที่ยังไม่ได้รับรู้นะครับ ในความเป็นจริงเนี่ยถ้าไปดู income เทียบกับการใช้จ่ายเนี่ยวันนี้การใช้จ่ายของคนสหรัฐนะครับเริ่มแซง income ในอัตราที่แรงขึ้นนะครับก็หมายความว่ามีการเอาเงินเก็บมาใช้นะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหรือว่ามีการกู้ยืมมาบริโภคนะครับอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ sustain ขนาดนั้นนะครับด้วย pace เกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราเห็นในในในไตรมาสสามนะครับ ทีนี้ ถ้าเรามองไปข้างหน้านะครับมีนัยสำคัญยังไงนะครับเราคิดว่ามีสองเรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรื่องของ Fed นะครับ Central Bank ของอเมริกาประชุมสัปดาห์นี้นะครับ ถึงแม้ตัวเลขเศรษฐกิจแข็งแรงมากนะครับแต่เชื่อว่า Fed จะคงดอกเบี้ยนะครับคิดว่าไม่ปรับขึ้นนะครับเหตุผลสองอันนะครับก็คือถ้าดูเงินเฟ้อที่ Fed เขาดูเป็นหลักนะครับก็คือเรียกว่าเป็น Core พี ซี อี Inflation นะครับในไตรมาสสามเนี่ยมันต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่เฟดเองนะครับเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีการพูดถึงว่าบอนด์ยีลด์มันปรับขึ้นมาก็คล้ายๆกับเป็นการเพิ่มดอกเบี้ยไปในตัวนะครับนั้นความจำเป็นที่เฟดจะต้องปรับดอกเบี้ยเนี่ยอาจจะลดลงนะครับทีนี้อีกมุมนึงนะครับไปดูภาพเศรษฐกิจในไตรมาสถัดไปนะครับ อันนี้เป็นมุมมองของแบงก์แบงก์อเมริกานะครับเชื่อว่าไตรมาสสี่เป็นต้นไปเนี่ยอาจจะเห็นตัวเลขเศรษฐกิจมันอ่อนตัวลงมานะครับมีปัจจัยระยะสั้นหลายอันนะครับอย่างเช่น การผ่อนผันการจ่ายหนี้ของ student loan นะครับจบไปนะครับต้องกลับมาจ่ายเรื่องของการนัดหยุดงานนะครับใน auto sector ในสหรัฐนะครับแล้วก็ government shutdown นะครับ มีการมีมาตรการชั่วคราวนะครับแล้วก็ผัดผ่อนออกไปก่อนนะครับแต่ว่าวันที่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับมีโอกาสที่จะเห็นชัตดาวน์อีกรอบหนึ่งได้เหมือนกันนะครับถ้ามองไกลกว่านั้นนะครับก็จะเป็นเรื่องของความตึงตัวที่เกิดขึ้นนะครับหลังจากที่ช่วงหลังเราเห็น bond yield มันปรับขึ้นมาแรงเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวกดให้เศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมันชะลอตัวลงมานะครับแต่ว่า ไม่ได้ชะลอเยอะนะครับคิดว่ายังไงเนี่ยโอกาสการเกิดภาวะถดถอยยังน้อยอยู่นะครับแค่ว่าคงไม่ร้อนแรงเหมือนกับที่เราเห็นเกือบๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในไตรมาสสาม ข่าวอื่นๆที่สำคัญนะครับ European Central Bank ประชุมสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็คงดอกเบี้ยนะครับอันนี้ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดนะครับ แต่ว่าในแง่ของโทนเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับเงินเฟ้อยังสูงกว่า target พอสมควรนะครับแต่ว่าความเสี่ยงทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยมันมันเพิ่มเข้ามานะครับอย่างเช่นช่วงหลังก็มีเรื่องของภาวะสงครามนะครับในตะวันออกกลางนะครับก็ทำให้โทนของ European Central Bank เนี่ยเริ่มมีความระวังมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าดู Bank of America เนี่ยเขาเชื่อว่า European Central Bank นะครับไม่สามารถปรับขึ้นดอกเบี้ยได้ต่ออีกแล้วนะครับแล้วก็อาจจะเห็นการปรับลดดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยก็คือเดือนมิถุนายนสองพันยี่สิบสี่เป็นต้นไปนะครับมาดูข่าวสงครามนะครับก็ต้องบอกว่าเข้าสู่เฟสที่สองนะครับก็คือมีการบุกเข้าไปนะครับทางภาคพื้นดินนะครับทั้งทหารแล้วก็รถถังนะครับของอิสราเอลเข้าไปในกาซานะครับแต่ต้องบอกว่าก็มีข่าวดีอยู่เหมือนกันนะครับดูเหมือนอิสราเอลเนี่ยจะมีท่าทีที่ระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ จากตอนแรกนะครับที่โดนโจมตีวันแรกๆเนี่ยดูค่อนข้างแข็งกร้าวมากนะครับแต่ว่าถ้าดูช่วงหลังนะครับถ้าติดตามเนี่ยดูเหมือนกับ เรียกว่านานาชาตินะครับค่อนข้างจะกังวลนะครับกับการเสียชีวิตของพลเรือนใน ปาเลสไตน์ในกาซาเนี่ยนะครับก็ทำให้ดูเหมือนกับทางอิสราเอลเนี่ยก็ก็ระวังมากขึ้นนะครับแล้วก็ข่าวที่ออกมานะครับอาจจะเป็นการค่อยๆลุกคืบเข้าไปนะครับก็ต้องดูสถานการณ์เป็นวันๆเลยนะครับแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลาเนี่ย ไม่จบเร็วนะครับ ยาวสุดเนี่ยอาจจะเป็นหกเดือนเลยก็ได้นะครับเพราะฉะนั้น อันนี้ข้อดีก็คือว่าโอกาสที่จะลามเป็นสงครามนะครับที่จะสู้กันตรงๆระหว่างประเทศขนาดใหญ่ในตะวันออกกลางนะครับอย่างเช่นอิหร่านกับอิสราเอลเนี่ยอาจจะลดลงนะครับแต่ว่ามันอาจจะยืดเยื้อมากขึ้นนะครับก็จะจะเป็นเรื่องของ overhang นะครับเป็นภาวะที่ค้างคาอยู่อยู่ในตลาดนะครับแล้วอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมัน มีความกังวลตรงนี้ต่อเนื่องได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้อยากจะมองซูม ภาพที่ไกลขึ้นนิดนึงนะครับ จริงๆภาวะสงครามนะครับเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังแข็งแรงทั้งที่ดอกเบี้ยขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับจริงๆมันอาจจะสรุปได้ในภาพนี้นะครับว่าเทรนด์ที่สำคัญอันหนึ่งนะครับที่จะกระทบกับสินทรัพย์การลงทุนต่างๆเนี่ย ก็คือเรื่องของดอกเบี้ยที่มันอาจจะค้างสูงยาวนานนะครับถ้าเราดูใน cycle ที่ผ่านมานะครับระหว่างปี สองพันแปด จนถึงก่อนโควิดนะครับดอกเบี้ยสหรัฐเนี่ยจะอยู่ในกรอบประมาณ ศูนย์ ถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้ดอกเบี้ยสหรัฐอยู่ที่ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเชื่อว่าค้างอยู่ที่ระดับนี้ต่อไปตลอดไม่ได้นะครับในที่สุดมันต้องลงมานะครับแต่ว่าพอลงมาแล้วเนี่ยเราเชื่อว่ามันน่าจะลงมาระดับที่ยังสูงกว่า ไซเคิลที่ผ่านมาพอสมควรนะครับจากสามเหตุผลนะครับ ข้อแรกนะครับตลาดแรงงานของสหรัฐที่ตึงตัวนะครับนี่เป็นเหตุผลหนึ่งอันที่สองเนี่ยก็เกี่ยวเนื่องกับที่เราคุยไปก่อนหน้านี้นะครับภาวะสงครามที่เกิดขึ้นจากความตึงเครียดของ geopolitics นะครับเรื่องของ ทิศทางกระแสของ globalization นะครับที่มันมีทิศทางย้อนกลับพวกนี้นะครับก็เพิ่มต้นทุนการผลิตนะครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะทำให้เกิดการย้ายฐานการผลิตนะครับกลับเข้าไปในประเทศนะครับอย่างสหรัฐเนี่ยก็มากขึ้นนะครับก็ต้องมีการลงทุนเพิ่มขึ้นนะครับก็ทำให้ดอกเบี้ยเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงไปเยอะมากนะครับ สุดท้ายนะครับเรื่องของการที่หลายๆ sector นะครับสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมีการ invest น้อยเกินไปนะครับก็ทำให้ราคาสินค้าในหลายหมวดเนี่ยมันมันปรับขึ้นมา มันทีนี้คำถามที่สำคัญนะครับคือพอดอกเบี้ยค้างสูงยาวนานเนี่ย เรื่องของกลยุทธ์การลงทุนนะครับในแง่ asset allocation เนี่ยควรจะทำยังไงนะครับแล้วก็คำถามที่สำคัญก็คือ ตัว asset allocation เองเนี่ยยัง work หรือเปล่านะครับยังใช้การได้อยู่หรือเปล่านะครับเราก็มีข้อสรุปสามเรื่องนะครับเรื่องแรกเนี่ยกลยุทธ์ที่สำคัญนะครับ จริงๆต้องบอกว่า ในภาวะดอกเบี้ยสูงเนี่ยเราจะเห็นผู้แพ้กับผู้ชนะที่ชัดเจนขึ้น นะครับยกตัวอย่างเช่นช่วงดอกเบี้ยต่ำเนี่ยถึงแม้เป็นบริษัทที่ไม่ได้เก่งมาก นะครับแต่พอที่จะโตได้บ้างนะครับในแง่รายได้แล้วก็กำไรเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยตลาดก็ไม่มีทางเลือกนะครับพยายามไปเชสสินทรัพย์เสี่ยงนะครับก็เรียกว่าอาจจะขึ้นกันทั้งตลาดได้เลยนะครับแต่ว่าในภาวะนี้นะครับเราเริ่มเห็น ดอกเบี้ยสูงเนี่ยทำให้มันเกิดผู้แพ้ผู้ชนะที่ชัดเจน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Big Cap กับ Small Cap นะครับในกราฟซ้ายมือนะครับ Big Cap ก็ได้เปรียบเยอะมากนะครับหรือว่าในกราฟขวามือนะครับก็คือบริษัทที่มีกำไรหรือไม่มีกำไรนะครับก็จะฉีกกันมาก มันในมุมนึงก็อาจจะเป็นโอกาสการลงทุนนะครับพยายามที่จะ pick winner ให้ได้นะครับแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยการ pick winner ไม่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้น บทเรียนข้อแรกนะครับก็คือคิดว่าอาจจะต้องเป็นการลงลงทุนที่พยายามกระจายความเสี่ยงมากขึ้นนะครับ จะไป bet winner เนี่ยมากไปเนี่ยอาจจะเสี่ยงเกินไปเพราะฉะนั้นเรื่องของ asset allocation ยังตอบโจทย์นะครับแต่ว่าตรงกลางนะครับเราคิดว่า asset allocation นะครับเรามีความเชื่อว่ายัง work อยู่ นะครับแต่ว่ามันอาจจะต้องการการ modify บางอย่างนะครับเราก็ใช้คำว่า prudent asset allocation นะครับต้อง modify ยังไงนะครับ modify สามเรื่องนะครับเดี๋ยวจะมาคุยกันในรายละเอียดต่อไปนะครับ สุดท้ายนะครับเป็นเรื่อง ขวามือนะครับ time in the market นะครับเราคิดว่ายังสำคัญอยู่นะครับสุดท้ายเนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับที่จะไป timing ตลาดนะครับเข้าเข้าออกออกในสินทรัพย์เสี่ยงนะครับหรือสินทรัพย์ปลอดภัยในจังหวะที่ถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอไปดูยาวๆปุ๊บเนี่ยเราก็พบว่าไอ้การพยายามที่จะ stay invest นะครับไปเรื่อยๆเนี่ย ผลงานมันออกมาใช้ได้นะครับแล้วก็ เรื่องของ benefit นะครับจากดอกเบี้ยทบต้นนะครับการปล่อยให้ถึงแม้ return ปีต่อปีอาจจะไม่ได้หวือหวานะครับใน asset allocation port เนี่ยเราอาจจะได้ประมาณสัก ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ในพอร์ตกลางนะครับแต่ว่าให้มัน ทำงานของมันไปเรื่อยๆนะครับก็จะเห็นว่าในกรอบประมาณ ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเนี่ยผลตอบแทนนะครับเงินลงทุนเราเนี่ยสามารถโตได้แบบเกือบ สิบ เท่าตัวได้เลยเหมือนกันนะครับถ้าเอามีความอดทนนะครับแล้วก็ stay invest ไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นเรื่องของการที่ต้องมีการ modify นะครับเรื่องของการทำ asset allocation เนี่ย ควรจะต้อง modify ในมุมไหนบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ คืออาจจะต้องมีเรื่องของ credit investment เข้าไปช่วย นะครับผมโชว์ให้ดูกราฟซ้ายมือสุดนะครับ จริงๆแค่ลงพันธบัตรสหรัฐนะครับระดับของดอกเบี้ยวันนี้สูงที่สุดในรอบ สิบหก ปีแล้วนะครับแต่ว่าสิ่งที่จะเปลี่ยนไปก็คือเราอาจจะไม่เห็นเหมือนไซเคิลที่ผ่านมานะครับที่ดอกเบี้ยมันเป็นขาลงโดยส่วนใหญ่ นอกจาก income ที่ได้เนี่ยเราได้ capital gain เข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับแต่รอบนี้เราเชื่อว่า yield อาจจะลงจากปัจจุบันได้บ้างนะครับแต่จะไม่เยอะเพราะฉะนั้น capital gain เราได้ไม่เยอะมันเราต้องไปเน้น income นะครับเพราะฉะนั้นนอกจาก income ที่ได้จากพันธบัตรเนี่ยเรื่องของการลงทุนใน credit investment นะครับหรือว่าพวกตราสารหนี้หุ้นกู้เอกชนต่างๆเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มระดับของ income เข้ามานะครับแล้วก็ถ้าเราดูกราฟตรงกลางนะครับความผันผวนของพันธบัตรมันเยอะขึ้นเยอะนะครับ ก่อนโควิดเนี่ย จะ มีความผันผวนประมาณครึ่งหนึ่งของปัจจุบันนะครับเพราะว่าในภาวะเงินเฟ้อที่สูงดอกเบี้ยสูงเนี่ย เรื่องของราคาพันธบัตรมันก็จะเหวี่ยงขึ้นมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นการใส่ income investment เข้ามาเนี่ยมันก็จะช่วยนะครับ กระจายความเสี่ยงนะครับอาจจะช่วยลดความผันผวนต่อ return ได้บางส่วนนะครับมันก็โชว์ในกราฟขวามือนะครับถ้าเกิดว่าว่าเราเอา เรื่องของเครดิตเข้ามานะครับแล้วก็คำนวณเป็นผลตอบแทนต่อความเสี่ยงนะครับในจุดสีขาวเนี่ยจะเห็นว่ามันจะ improve นะครับดีขึ้นนะครับถ้าใส่ credit investment เข้ามานะครับ อันที่สองนะครับก็คือเรื่องของบทบาทของ real asset นะครับคิดว่าอันนี้ก็จะช่วยพอร์ตได้นะครับเพราะว่าในภาวะเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยพวก real asset นะครับอย่างเช่น commodities นะครับ real estate หรือ infrastructure เนี่ยมันจะมีความสามารถในการส่งผ่านหรือว่า hedge เงินเฟ้อได้ระดับหนึ่งนะครับอันนั้นคือข้อแรกนะครับข้อที่สองนะครับภาวะเงินเฟ้อที่สูงเนี่ยส่วนหนึ่งมันเกิดจากการขาดแคลนนะครับการ under invest นะครับในหลายๆ sector นะครับอย่างเช่น พลังงาน fossil fuel นะครับ ก็เป็นตัวที่ทำให้วันนี้ตลาดพลังงานมันค่อนข้างตึงตัวนะครับอันที่สองที่เราเห็นได้ชัดนะครับกราฟตรงกลางก็คือเป็นเรื่องของ housing sector ในสหรัฐนะครับที่อยู่ในระดับค่อนข้างต่ำนะครับก็เป็นตัวดันค่าเช่านะครับของ housing นะครับโดยเฉพาะ ที่เป็นพวกบ้านเดี่ยวพวกนี้นะครับค่อนข้างตึงตัวเลยนะครับอยู่ในระดับสูงมันก็การลงทุนใน real asset นะครับอย่างเช่น real estate เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยตรงนี้ได้นะครับสุดท้ายกราฟขวามือเนี่ยผมพลอตเรื่องของ valuation นะครับเอาพวก real asset นะครับได้แก่ commodities real estate นะครับแล้วก็พวก collectible นะครับพวกของสะสมต่างๆเนี่ยเอาไปหารด้วย financial asset ก็คือหุ้นและบอนด์นะครับจะเห็นว่าราคาวันนี้ของ real asset เนี่ยมันค่อนข้างต่ำมากนะครับเทียบกับในอดีตนะครับ สาเหตุหลักอันนึงเนี่ยเพราะว่าช่วงที่เป็นดอกเบี้ยขาลงเงินเฟ้อต่ำนะครับ พวก financial asset อย่างหุ้นและบอนด์เนี่ยราคามันปรับขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับแต่ว่าวันนี้เราเชื่อว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เอื้อพวก financial asset เหมือนเดิมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจากราคา real asset ที่วันนี้ค่อนข้างจะเสียเปรียบนะครับในช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมานะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยมันน่าจะเริ่มกลับมาได้เปรียบนะครับ สุดท้ายเนี่ยคือเรื่องของการลงทุนในหุ้นนะครับในภาวะดอกเบี้ยสูงเนี่ย quality สำคัญ นะครับเพราะว่า ดอกเบี้ยต่ำเนี่ย จริงๆนักลงทุนจะมีความเรียกว่า chase return นะครับยอมประนีประนอมนะครับถึงแม้ quality ของหุ้นบางตัวไม่ได้ดีมากนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องราวนะครับหรือ story ที่หวือหวาเข้ามาก็อาจจะไป chase return กันนะครับแต่ว่าในภาวะดอกเบี้ยสูงเนี่ยนักลงทุนจะมองแล้วว่า ใครที่มีต้นทุนทางการเงินที่สูง นะครับแล้วเคยได้ valuation ที่แพงๆนะครับจากภาวะดอกเบี้ยต่ำเนี่ยอาจจะถูกลงโทษได้แรงนะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของอัตราส่วนหนี้นะครับอัตราส่วนกำไรนะครับหรือว่า return on equity เนี่ยจะเป็นเรื่องสำคัญนะครับแล้วก็กราฟทางด้านขวามือเนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าในอดีตยาวๆเนี่ยหุ้นที่มี quality สูงนะครับจะชนะหุ้น quality ต่ำแล้วก็อัตราส่วน hit rate นะครับคือในช่วงเวลาใดๆเนี่ยโอกาสที่ probability ของการชนะของหุ้น quality สูงเนี่ยจะสูงกว่าตลาดในภาพรวมอย่างชัดเจนเหมือนกันนะครับ ถัดไปนะครับเราพูดกันถึงเรื่องของ real estate นะครับในฐานะ real asset เพื่อที่จะมาต่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับเพื่อที่จะได้ประโยชน์ จากภาวะการขาดแคลนนะครับในหลายๆ sector นะครับ ก็อันนี้ก็จะมาดูกันนะครับว่า real estate ในสหรัฐเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับถ้าดูในแง่ของ REIT นะครับ Real Estate Investment Trust นะครับในช่วงไตรมาสสามเนี่ยกระทบค่อนข้างแรงนะครับเพราะว่า bond yield มันปรับขึ้นไป แต่ว่าถ้าไปดูปัจจัยพื้นฐานแล้วเนี่ยเราลองดูการประกาศผลประกอบการในไตรมาสสามนะครับวันนี้ยังประกาศออกมาไม่กี่ตัวนะครับเราดู Top สิบ Holding นะครับใน อี ที เอฟ ของ ยู เอส REIT เนี่ย ก็ทั้งสามตัวที่ประกาศออกมานะครับให้ ผลประกอบการที่ค่อนข้างดีนะครับมี Industrial ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ Data Center สองตัว Industrial เนี่ยต้องบอกว่าเป็นตัวที่แข็งแรงมากนะครับวันนี้ อัตราการปล่อยเช่านะครับ พวก Warehouse นะครับ Logistics Center นะครับ ในสัญญาใหม่นะครับวันนี้จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยของสัญญาเดิมประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตรงนี้เองเนี่ยมันจะสร้าง visibility นะครับหรือความแน่นอนของกำไรในอนาคตได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วเหตุเหตุผลที่เกิดขึ้นอย่างนั้นเนี่ยเพราะว่า วันนี้นะครับคนก็มีการไป ออนไลน์มากขึ้นนะครับแล้วก็ใช้บริการ e-commerce นะครับแต่ว่าเรื่องของ warehouse logistics นะครับที่จะมา support ตรงนี้เนี่ยมันยังขาดแคลนอยู่ระดับหนึ่งนะครับก็เป็นเหตุผลว่า sector นี้ perform ได้ดีนะครับ Data Center ก็เช่นเดียวกันนะครับมันเกี่ยวเนื่องกับพฤติกรรมผู้บริโภคนะครับที่มีการซื้อของออนไลน์มากขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนา Information Technology ต่างๆก็เป็นตัว support นะครับที่ต้อง need data warehouse นะครับ data center มากขึ้นนะครับอันนี้ก็เห็นผลประกอบการออกมาใช้ได้นะครับ ถัดไปนะครับก่อนจะจบเดี๋ยวไปดูหุ้นต่างประเทศนิดนึงนะครับต้องบอกว่าวันนี้เรา underweight อยู่ระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเราเล็งที่จะเพิ่มน้ำหนักนะครับแต่ว่าวันนี้ยังขอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ต้องบอกว่าราคาหุ้นที่ปรับลงไปนะครับทั่วโลกประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย วันนี้ทำให้ valuation เนี่ยมันตอบโจทย์มากขึ้นนะครับที่จะปรับเพิ่มน้ำหนัก นะครับแล้วก็อีกหลายๆมุมนะครับอย่างเช่นเรื่องของ indicator ที่ค่อนข้าง ไวมากๆนะครับอย่างเช่นการส่งออกในประเทศอย่างเกาหลีหรือไต้หวันนะครับการส่งออกเซมิคอนดักเตอร์เนี่ยมันเริ่มส่งสัญญาณดีขึ้นนะครับแล้วก็ contrarian indicator นะครับ คือเวลาที่ราคาหุ้นลงนะครับแล้วก็ตลาดเนี่ยมีความกังวลมากนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่ดีนะครับที่เราจะ ลงทุนสวนทางกับตลาดนะครับเพื่อที่จะให้ราคาดีขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดข่าวมันเริ่ม turn กลับมาเป็นบวกเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ราคาหุ้นจะปรับขึ้นไปได้อย่างชัดเจนนะครับวันนี้ Contrarian Indicator ที่สำคัญนะครับคือ Bull and Bear Indicator ของ Bank of America เนี่ย มันเรียกว่า มันเป็นมันโชว์ระดับของความ panic ของ investor ไปพอสมควรแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัว support นะครับในการเพิ่มน้ำหนักของหุ้นในระยะถัดไป นะครับส่วนผลประกอบการไตรมาสสามของหุ้นในภาพรวมนะครับต้องบอกว่ายังโอเคนะครับในสหรัฐเนี่ยที่ประกาศออกมาตั้งแต่ต้นไตรมาสนะครับ เอาชนะการคาดการณ์ของนักวิเคราะห์นะครับไปประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับมันก็เดี๋ยวเราคงต้องติดตามนะครับพัฒนาการทางด้านการประกาศกำไรนะครับแล้วก็เรื่องของ indicator ต่างๆนะครับรวมทั้งเรื่องราคาในตลาดด้วยนะครับว่าถึงจังหวะที่จะเข้าไปลงทุนเมื่อไหร่นะครับในหุ้นโลกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่ง ครับงั้นวันนี้ก็ขอจบประมาณนี้ครับสำหรับรายการตรงประเด็นในวันนี้ฮะ
เริ่มต้นลงทุนกับหุ้นและกองทุนรวมได้แล้ววันนี้ ง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอป เค เค พี Mobile